พวกเราคะพวกเรารู้หรือเปล่าว่า เวลาที่เราบ่นแฟนเราเวลาแฟนเราทำตัวไม่น่ารักในมุมของเราอ่ะจริง ๆ แล้วคู่ครองของพวกเราอ่ะมีหน้าที่เข้ามาสะท้อนอะไรบางอย่างให้กับพวกเรา
ใช่
นี่วันนี้เราอยู่ที่มาเตอร์ฮอนนะคะแล้วมันมีจริง ๆ มันมี reflection เงาสะท้อนเราก็เลยอยากพูดเรื่องการสะท้อนค่ะ
ใช่ อืม
ลองย้อนกลับไปดูเลย เวลาทะเลาะกันอ่ะ เราทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไรอย่างสมมติของครูเนี่ยครูจะแบบหงุดหงิดคุณโจอี้เวลาที่เราพูดอะไรแล้วเขาไม่ฟังเขาชอบแบบอยู่ในโลกส่วนตัวเขาอย่างเงี้ย
อืม เดี๋ยวไปตามโจอี้มาก่อน
<laughs> เธอนั่นแหละ
อ๋อ
แล้วเราอ่ะก็จะชอบบอกว่าโจอี้ฟังเงาะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คำถามคือ ทำไมเราถึงต้องโกรธเรื่องที่เขาไม่ฟังเราด้วยบางคนเขาไม่โกรธนะแล้วทำไมเราถึงโกรธ
ครับ
สุดท้ายก็ย้อนกลับไปคิดก็เลยรู้ว่าอ๋อมันมาตั้งแต่วัยเด็กของเราเวลาที่เราเคยพูดอะไรบางอย่างแล้ว เราพูดกับคุณพ่ออะไรเงี้ยแล้วคุณพ่อแบบเงียบไม่ตอบเรามันทำให้เรารู้สึกว่าเราถูกปฏิเสธอ่ะ
อืม
ในขณะที่คุณโจอี้ก็เหมือนกัน
เป็น
เราสะท้อนอะไรให้กับโจอี้คุณโจอี้ แล้วพอเรา สุดท้าย คืออะไรสะท้อนอะไร
สะท้อนกันในวัยเด็กเราโตมาในครอบครัวที่แบบว่าจะต้องสั่งไปซ้ายไปขวาสั่งนู่นสั่งนี่คือได้คุณพ่อมา เออ
ฉะนั้นนะคะพวกเราทุกคนลองย้อนกลับไปดูค่ะวันนี้ถ้าเกิดคู่ของคุณทำตัวไม่น่ารักอะไรบางอย่างลองคิดดีๆค่ะ มันสะท้อนอะไรในชีวิตเราบ้าง
อืม
ทำไมเราถึงดึงคนแบบ คุณพ่อที่เราเคยอาจจะไม่ชอบที่ท่านทำแบบนี้แต่ทำไมเราดึงเข้ามาเป็นแฟนเรา
ครับ
ขอให้รู้เลยนะคะว่าอะไรบางอย่างที่ในวัยเด็กเรามีบาดแผลมีโอกาสสูงมากที่เราจะเอาเข้ามาเป็นปมอะไรบางอย่างในชีวิตเราแล้วสะท้อน คู่ครองเราจะเป็นคนช่วยสะท้อนให้กับเราฉะนั้นนะคะ
ครับ
อย่ามัวแต่ไปบอกเขาว่าเธอต้องฟังฉัน
อืม
ย้อนกลับมาถามตัวเองแล้วทำไมเราถึงมีปัญหากับการที่คนไม่ฟังเรา
อืม
เราทำให้ตัวเองเป็นสุขได้นี่เขาจะไม่ฟังเป็นปัญหาเขาแต่เราอะสามารถควบคุมตัวของเราได้
ครับ
ฉะนั้นทั้งหมดเนี้ยมันอยู่ในเรื่องของการปรับมาที่ตัวของเราอะค่ะ
ใช่
คู่ครองไม่ได้มีแค่หน้าที่มาทำให้เรามีความสุขหรืออะไรเขามาเพื่อให้เราอะรู้จักเรา
อืม
มากขึ้นและเราก็จะเป็นเราในเวอร์ชันที่ดีขึ้นถ้าเราไม่มัวแต่ยุ่งไปปรับเขา
ใช่ ใช่ ใช่เสียเวลาครับการไปปรับโลกเหมือนเราพยายามไปเปลี่ยนให้กลางคืนเป็นกลางวันกลางวันเป็นกลางคืนอ่ะจริงๆเราปรับภายในใจเราดีกว่า
ใช่
มันเป็นการ up level ชีวิตของคนที่เข้ามาในเป็นคู่ครองเราอะทำให้เราได้เรียนรู้ต่อเพื่อจะได้เติบโต
ซึ่ง ถ้าใครอยากจะมาเจอก็มาเจอในคลาสครูได้นะคะ Relationship Mastery นะคะเราจะแก้ในปมในอดีตเลยเราจะได้ไม่ต้องวนดึงคนที่ไม่ใช่เข้ามาในชีวิตหรือเราก็ไม่ทำตัวไม่ใช่ในชีวิตคู่ของเราให้ไอชีวิตคู่มันเป็นชีวิตที่ใช่อะนะ
ครับ ครับ เจอกัน
สวัสดีครับ จิตวิญญาณ 101 จิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ The Lord Jesus Christ โดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณครับ คลิปที่จบไปเมื่อกี้นี้เป็นคลิปแนะนำคลาสของครูเงาะนะครับ คลาส Relationship Mastery Relationship Mastery ครูเงาะเขาบอกว่า คู่รักที่เรา คบอยู่ด้วยอ่ะ มันจะสะท้อนปม ในวัยเด็กของเรา เขาก็ได้ยกตัวอย่างปมของเขาในวัยเด็ก ที่คู่รักของเขาสะท้อนปมมาให้ แล้วคู่รักของเขาก็ได้ยกตัวอย่างสิ่งที่ เขาโดนสะท้อนปมมาให้จากชีวิตในวัยเด็ก ครูเงาะครับเป็นมนุษย์ครับ ก็จะเข้าใจในแบบของมนุษย์ เขาเปิดคลาสRelationship Mastery ก็เพื่อที่จะให้คนอื่นเข้ามาเรียนเพื่อที่จะได้ รู้ว่าปมในวัยเด็กของเราคืออะไร แล้วเราจะได้ ไม่เลือกคนที่ทำให้เราเจ็บปวด กับปมในวัยเด็กนั้น คลาสของครูเงาะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าคุณไปเรียนนะครับ คุณจะไม่เข้าใจชีวิต คุณจะ ไม่ได้เข้าถึงชีวิตที่แท้จริงของคุณทันที เพราะว่าครูเงาะเป็นมนุษย์ เขาอธิบาย concept ของชีวิตผิดไป ครูเงาะไม่ได้เป็นจิตวิญญาณ ไม่มีความรู้จิตวิญญาณ ถึงไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นจากปมในวัยเด็กนะมันเกิดจากอะไร ผมนะครับจอมมารจิตวิญญาณจะอธิบายให้คุณฟังด้วยความรู้จิตวิญญาณที่ผมมี คุณครับ การมีชีวิตนะครับ คุณมีความรู้มนุษย์นะครับ คุณไม่สามารถมีชีวิตที่มนุษย์ที่ดีได้ แล้วก็คุณจะไม่ได้มีชีวิตที่แท้จริงของคุณ เพราะชีวิตมนุษย์ไม่ใช่ชีวิตของคุณ คุณก็มีความรู้มนุษย์เขาก็จะบอกเขาก็จะสอนคุณได้แต่ความรู้มนุษย์ แต่ผมจอมมารจิตวิญญาณ มีความรู้จิตวิญญาณ ซึ่งเป็นความรู้ที่เป็นความจริงของชีวิตคุณ คุณต้องเข้าใจความรู้จิตวิญญาณ คุณถึงจะเข้าใจชีวิตคุณ ถ้าคุณเข้าใจชีวิตมนุษย์นะครับ คุณเชื่อครูเงาะนะครับ คุณจะเดินเส้นทางที่ผิดไป ความจริงของจิตวิญญาณเป็นไง ผมจะอธิบายให้ฟังดังนี้ครับ คู่รักที่เราเจอนะครับ มันจะสะท้อนปมของเราในวัยเด็กที่เรามีมาในวัยเด็ก ซึ่งไอ้ปมในวัยเด็กอันนั้นน่ะตั้งแต่อายุแรกเกิดจนถึง7ขวบเนี่ยมันมาจากอะไร มันเกิดจากวิญญาณของเราที่มีอีโก้ มันเกิดจากวิญญาณของเราที่มีอีโก้เราก็ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อมาถูกเลี้ยงดูโดยพ่อแม่ แล้วพ่อแม่นะครับจะเป็นคนให้อีโก้กับเรา มันจะกลายเป็นปมของเรา และปมตัวนี้เราจะใช้ปมตัวนี้ในการดำเนินชีวิตของเราตั้งแต่อายุ7ขวบเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ถ้าเราไม่แก้ปมตัวนี้นะครับ เราจะเข้าไม่ถึงชีวิตที่แท้จริง เราจะมีชีวิตจำกัดอยู่ที่ชีวิตอีโก้ เพราะว่าปมอันนี้ครับมันเกิดตั้งแต่สมัยเด็กที่เราไม่เข้าใจชีวิต เราไม่เข้าใจชีวิต เราไม่เข้าใจความรัก เพราะชีวิตนี่คือความรัก เราไม่เข้าใจชีวิต เราไม่เข้าใจความรัก เราต้องการความรักโดยเรา หรือเราเรียกร้องความรักจากโลกภายนอกซึ่งมันเป็นความกลัวมันไม่ใช่ความรักทำให้เรายังมีปมอันนั้นน่ะทุกคนนะครับจะมีปมอันนั้นอยู่ในตัวและเราก็เลือกใช้ในการดำเนินชีวิตพอ เราโตขึ้นนะครับเรามีคู่ครองนะครับไอ้อีโก้ตัวนี้นะครับมันอยู่ในตัววิญญาณเรามันอยู่ในโลกภายในแล้ว โลกภายในคือจิตไม่สำนึกหรือจิตใต้สำนึกจะดึงดูด โลกภายนอกหรือจิตสำนึกให้เราเจอคนเหล่านั้นที่มาทำให้เราเจ็บปวดเราเจ็บปวดเพราะโลกภายในของเราเองเพราะว่าในวิญญาณเรามีอีโก้ เพราะฉะนั้นในการมีคู่ครองนะครับ เรามักจะเจ็บปวดกับคู่ครองของเราเพราะอะไรล่ะเพราะว่าอีโก้ของเรามันจะเกิดกับคนที่เรารัก เรื่องเดียวกันประเด็นเดียวกันอย่างเช่นประเด็นที่ครูเงาะหงุดหงิดเนี่ยถ้าเราไปทำกับคนอื่นนะครับเราจะไม่รู้สึก เจ็บปวดเราจะไม่รู้สึกหงุดหงิดอะไรเลย กับคนอื่นหรือกับเรื่องอื่นๆเราจะไม่หงุดหงิดแต่เราจะหงุดหงิดกับคนที่เรารักเพราะว่าอีโก้มันจะเกิดขึ้นกับคนที่รักที่เรารักเพราะคนที่เรารักอ่ะจะเอฟเฟกต่อชีวิตของเราเพราะว่าในชีวิตคู่เนี่ยเราต้องอยู่กับเขาตลอดถ้าเราไม่ได้เป็นตัวเองนะครับ เราเป็นอีโก้ทั้งชีวิตเราก็จะเป็นอีโก้ไปด้วยตลอดเพราะฉะนั้น จิตวิญญาณนะครับก็จะให้เราเจอ สิ่งต่างๆในโลกภายนอกอ่ะให้มาทำให้เราเจ็บปวดอย่างเช่นครูเงาะเจอแฟนของเขาแล้วเขาก็ต้องเจ็บปวดจากอีโก้ของเขา เขาจะต้องเจ็บปวดเจ็บปวดเจ็บปวดจนข้างในเขาเยียวยาพอข้างในเขาเยียวยาปุ๊บเขาจะหายดีและเขาจะไม่เจ็บปวดกับสิ่งนี้ต่อไปและเขาจะมีชีวิตที่มีความสุขได้ ในการสอนคลาสนี้ของครูเงาะนะครับเขาจะให้เราเรียนรู้ว่าปมของเราคืออะไรและเราจะได้ไม่เลือกคนนั้นมันเป็นไปไม่ได้ครับ การเลือกที่จะใครเอามาเป็นคู่ครองเนี่ยเราเลือกจากวิญญาณเราเลือกจากความรู้สึกและอารมณ์ ความรู้สึกและอารมณ์ของเราจะดึงดูดให้เราชอบคนนั้นให้เราเลือกคนนั้นเราต้องเลือกคนนั้น เพราะคนนั้นจะต้องมาทำให้เราเจ็บปวดอย่างเช่นแฟนครูเงาะจะมาทำให้ครูเงาะเจ็บปวดเจ็บปวดเพราะอะไรล่ะเพราะอีโก้ของครูเงาะเองครูเงาะจะต้องเจ็บปวดแบบนี้ จนครูเงาะจะต้องได้รับการเยียวยาตัวเองคุณต้องเจ็บปวดเจ็บปวดอย่างนี้ต่อไปหมายความว่าคุณจะต้องโดนแฟนคุณทำให้คุณหงุดหงิดอย่างนี้ต่อไปจนคุณได้รับการเยียวยาจนคุณเปลี่ยนตัวเองได้จากภายในแล้วครูเงาะก็จะไม่เจ็บปวดและชีวิต ความสัมพันธ์ระหว่างครูเงาะกับคู่ของเขาก็จะดีขึ้น อันนี้คือการสอนของจิตวิญญาณคือการสอนของพระเจ้าครับพระเจ้าต้องการให้เราเข้าถึงชีวิตที่แท้จริงหรือชีวิตจิตวิญญาณแต่เราเข้าถึงไม่ได้เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ที่มีอีโก้เราก็ต้องเจอแฟนหรือเจอใครที่มาทำให้เราเจ็บปวด เพื่อเยียวยาตัวเอง เมื่อเราได้รับการเยียวยาเราจะเข้าถึงชีวิตแท้จริงคือเราจะมีความสุขมากขึ้นเราจะมีความสุขกับแฟนของเรามากขึ้นแต่ถ้าเราคิดว่าคนนี้จะทำให้เราเจ็บปวดในเรื่องนี้และเราไม่เลือกเขาครับเราไม่เลือกจากความรู้สึกเราเลือกจาก ความคิดเราใช้ความคิดเราตัดสินเราก็จะไม่ได้มีชีวิต ที่แท้จริงของเราคือชีวิตของวิญญาณเราจะมีชีวิตของอีโก้ซึ่งอีโก้มันจะพาเราให้ไปคบกับคนอื่นที่เป็นความสุข คือไม่ต้องการให้เราเจ็บปวดการหลบหนีการหลีกหนีความเจ็บปวดอะทำให้เรามีชีวิตอีโก้คืออีโก้มันจะมีความสุขเพราะเราไม่เจอความเจ็บปวดไงเราไม่เจอคนที่มาทำให้เราเจ็บปวดแต่การไม่เจอความเจ็บปวดเนี่ยทำให้เราไม่ได้มีชีวิตเพราะเราเอาอีโก้มามีชีวิตเพราะว่าเราตัดสินใจเลือกชีวิตโดยความคิดเพราะเราหลีกหนีความเจ็บปวด ทำให้เรามีชีวิตอีโก้ความสุขของอีโก้ไม่ใช่ความสุขของคุณครับเพราะอีโก้ไม่ใช่จิตวิญญาณครับ เพราะฉะนั้นคลาส Mastery Relationship ของครูเงาะเนี่ยผมบอกได้เลยว่า คุณจะต้องเลือกหรือคบกับใครที่ทำให้คุณเจ็บปวด เพราะอะไรล่ะเพราะคุณเจ็บปวดเพราะว่าอีโก้ในคุณคู่รักของคุณนะมันจะเยียวยาจะมาเยียวยาคุณทำให้คุณหายดี ทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ถ้าคุณหลีกหนีไม่เจอความเจ็บปวดจากคู่รักเนี่ย ผมบอกได้เลยชาตินี้ทั้งชาติคุณก็ ไม่ได้มีชีวิตที่แท้จริงคุณก็จะเข้าไม่ถึงชีวิตที่แท้จริงคุณก็จะมีความสุขแห้งๆของอีโก้ที่มันหลอกคุณว่านี่คือชีวิตนี่คือความสุขนี่แหละครับเป็นความรู้ทางจิตวิญญาณที่ผมจะบอกคุณว่า คุณต้องมีความรู้จิตวิญญาณคุณถึงจะได้เข้าใจชีวิตคุณครับ ถ้าคุณรู้สึกชอบใครคุณรู้สึกรักใครนะครับคุณไม่ต้องคิดมากไม่ต้องดูว่าเขาจะต้องมา ทำให้คุณเจ็บปวดเรื่องนั้นเรื่องนี้ คุณรักเขาไปเลยครับ คนรักของคุณน่ะจะทำให้คุณได้เป็นตัวเองมากขึ้นเพราะว่าที่คุณเจ็บปวดเนี่ยคุณเจ็บปวดเพราะอีโก้ของคุณเองเพราะคุณไม่ได้เป็นตัวเองคู่รักของคุณเท่านั้นที่จะทำให้คุณได้เป็นตัวเองคือจะทำให้คุณเข้าถึงตัวเองการเข้าถึงตัวเองจะทำให้คุณไม่เจ็บปวดจะทำให้คุณมีความสุขกับชีวิตรักของคุณได้แต่ถ้าคุณเลือก โดยใช้ความรู้ของคุณเงาะเนี่ยครับรู้จักปมตัวเองและไม่เลือกคนนั้น มาทำลายทลายปมหรือมาทำให้คุณเจ็บปวดเนี่ยคุณจะไม่ได้เข้าถึงชีวิตที่แท้จริงของคุณเลยคุณจะเป็นอีโก้คุณจะมีชีวิตอีโก้คุณจะไม่เข้าถึงจิตวิญญาณซึ่งเป็นชีวิตที่แท้จริงเลยโอเคครับเป็นเรื่อง วันนี้เป็นเรื่องของความไม่เข้าใจของครูเงาะครับเกี่ยวกับเรื่องการสะท้อนปมผมนำความรู้จิตวิญญาณมาเพื่อทำให้คุณเข้าใจชีวิตคุณมากยิ่งขึ้นคุณต้องมีความรู้จิตวิญญาณครับคุณถึงจะเข้าใจชีวิตและเข้าถึงชีวิตที่แท้จริงของคุณโอเคครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับยังไงขอความกรุณาสนับสนุนผมด้วยนะครับผมไม่ได้ทำงานประจำนะครับผมให้ความรู้จิตวิญญาณกับคุณเต็มเวลาบริจาคผมได้ที่เบอร์พร้อมเพย์ 0929949294 0929949294 โอเคครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ